เอาเล็กหน่อยไปมาละเครื่องนึงยังอีกเครื่องนึงอยู่วัดเนาะทุกคน นำสกูดอีกเนาะยังมา
ยายกันยายคืนบ่เนี่ย
มีเล็กน้อยเลย อยากย่างก็ย่างเอ้ยจะขี่ได้ก็คือเนาะ Ling ก็สิขี่ไปน้ำเด็กหน่อยเนาะ
จับจับ
ให้ข่อยนั่งน้ำแน่
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเออขนมใส่ก่อน
มามา
ไปกันเด้อทุกคนเด้อ
ขนมเดียวเด้อ
พูดไปนั่งเรื่องนะ
ค่อยๆครับเด้อ
สิไปร่วมตัวกันอยู่วัดเนาะ
เกินนี่นั่ง
นั่งที่แก่
เอาบัดมางวดหน้าสิมาหลายๆอีก
เอาลง
สิ
นะ
ได้หลายกว่านี้ก็ได้อีกเอ้า
เอา
มาซิม
ไปเนาะมาซิมมา
เออไปได้ดู
ขึ้นได้บ่ บ่มีหมองนั่ง
นี่
ไปไปย่างเอา
ผู้ใหญ่ก็อยากไป
เออ
ไผยางได้ก็ยาง ข่อยบ่เคยขี่ตักตักข่อยก็อยากขี่แล้วเว้ย
มาคืนมา เออ
บ่ตกติเนาะ
โตดอก
โอ้ย อย่าตกตักดิ
แม่จะขี่ไว้
อย่าไปมันดีด
เอาหนึ่งสองสาม
อันนั้นอ้าวมายกมือแน่เออมามามาบ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
ยกมือบ๊ายบาย
กินขนมเด้อ
กินขนมกินขนมนี่
อยู่นี่จะคนน่ะเล็กหน่อยนี่
ว่าได้เป็น
2 4 6 8 10
ป่าเออมานำทางเลย
12 14
ยังอยู่วัดอีกเนาะ
เออไปนำทางเลย
ไปไปไป
เป็น เขาได้เหือนส่งมาเป็นจับ
บัตร บัตรยายหายอย่าลืมทูเด้อ
ถูกแล้วแต่ละคนนะ
มีแต่เล็กหน่อยทุกคนขี่
เอาขนมนะพี่เอาขนมอยู่วัด
ตามหล่อไม่เอาเนาะ
ขี่รถติ๊กต็อก
มาเอาขนมเด้อ
ขนม
ให้มีเด็กหน่อยมาเด้อมาเด้อ
เอาขนมเด้อ
มีบัวหลายแบ่งปันกันจึงมวน
เออ
มื้อหน้าจึงมาแบ่งปันกันใหม่ แบบว่าบ้านเฮาก็แบบกับชนบทแห้งเนาะ
มาขนมมาขนม้ได้
เย ไปน้ำล้างเร็ว
ไปก่อนนะเงินได้ดิ
ไปน้ำล้างเบิดน้ำล้าง
ไปก่อนได้เงิน
ไปน้ำล้างเบิดเด้อ
ไปน้ำล้างในขนม
พยายามไปใส่
บ่พอนี่ก็ตอน
ไปก่อนได้เงินไปน้ำล้างได้ขนม
มาขนมนะดังน้อยมาขนมเด้อ
ว่ากันเอิดเอาขนมเนาะเด็กหน่อยอยู่วัด
ว่าเราประกาศให้เขาเรียกเขามาเดียวเนี่ยเขาอยาก
ยังบ่ห่ออยู่ บ่พอก็มาซื้อใหม่
มึงนั่งแล้วประกาศอยู่กินกู เขาประกาศให้แล้วเหรอ
เด็กหน่อยเบิดบ้านจักคนสิถึงบ่ 50คน
ฝากกันอยู่เพื่อน
แล้วแม่ เพื่อนทราบเพื่อนสี่เนาะเพื่อนเจ้าเพื่อน
บ่ถึงดอก
ประมาณทราบป่า30
โอ้ยเหลือคนละ2ถุงก็เหลือแล้ว อย่าลืมขอบใจเพิ่นเด้อทุเป็นตาบ้าแล้วก็ขอบใจเด้อ นี่บอกคันไผบ่ขอบใจก็บ่ได้เด้อ
ไอ้ขนมอะไรก็ ทั่วอะไรขอบใจเด้อสันสุดท้าย
เจ็ด โอ้มัน
เด็กน้อยมาถามกันแหละ
กำลังหอนว่า
อันนี้ก็ได้หอนวัดทุกคน
พี่เรื่องก็ว่าพ่อยาก
เลียนแถวก็เด้อห้ำเด้อแบบเขาโรงเรียนเด้อ แบบเขาโรงเรียนเลยเด้อ
ลูกนายเอาไปส่งอาจารย์อะไรเนี่ย
บอกเออส่งกระส่ง
มารถเนี่ยเขาจะว่ามันจะ
มาลงเรียนแถวเด้อโอ้ทุกคนดีมาบ้านมาเรียนแถวอีนั่งเขาโรงเรียนหันจับเลยอีนั่งนี่เอออีนั่งไงนี่เฮ็ดแถวเลยเออ
หน่อยๆเอาออกนะ
มามามาไผมาท่านก็ได้มามา
เสือไผล่ะนี่
นับก่อนเด้อจักถุงอันนี้
แก
แก้แก้ขวดแก้ว
ไปเลยลูก
ไป
เล็กหน่อยบาดเล็กหน่อย
ก็มีนาดิจะยืน
เออ
เหลือเด็กหน่อยจังได๋แก้ผู้ใหญ่ โอ้สุดโกโกบาก็มีนะฮักเด้มีแต่ผู้เป็นตะแพงมามามาเออยืนจังซี่อ่ะเออ
เรียงแถว เอาบัวนี่
เอา
นี่ ไปเรียนแถวไปไว้อีนาง
เออเด็กหน่อยยืนทั้งหน้า
ไปเรียนแถวไปไว้ จักคนนี่สินับนี่
โอ้บุญแก้วเขาก่อนหมู่
พ่อได้หารนี่
เดี๋ยวมาพี่มาพี่มาพี่เจ้า
นับที่จักถุงนี่
เรียนเด็กยืนยืนยืน
เขา
ยืนจับน้อง
เรียนแถวก็จะได้เลยเอาให้อีนางได้อยู่ได้ทุกคน
เออ จับน้องจับน้องลูก
ไปไปไป ยืนจังซี่
มามามา
เอาเข้ามา
ตัวนี้มึงอยู่นะ
อ้าวยืน
เรียนแถวไว้จะเล็กหน่อยหันนับคนใส่ไว้ไว้
นี่น้ำหนายืน
มามามา
ยืนยืนชัดเจนยืนดีๆเออ
นับก่อน สิหารคนใส่
เออนั่งดีๆที่นี่ภาษาขนมให้หัน
นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน
ห้ามึงบาดนี้
ยืนกันเป็นแถว
ตายกะคักบาดนี้
เป็นบุญ
เออ
อยู่นะ
โอ้ยพอดีแล้ว
นี่
ว่าดีแล้ว
ยังนับอยู่เนาะทุกคน
ไอ้กูกินบ่ละไอ้บ่วะ
แม่นใส่
มันสิเฮ็ดให้ปวดหลายกูเก่า
คือเฮานี่แห้งปวดคักแสนี่
อ๋อเฮามานั่งเขากอกเนาะเจมเนาะ
แมน คันเป็นโรคเกาโรคหยังนี่เนาะ
บ่ไหวอยู่ยังเขา
กินแม่มเลยนะเว้ย
เริ่มถ่ายได้
เรียนแถวเรียนแถวรับคนเด้อเบิดแต่มันบ่นี่เพราะว่าเพิ่นสิได้หารใส่เนาะ
ขอบใจนะเด้อไปได้แล้วเรียนคิวออกเด้อ
ขอบใจลูกขอบใจพูด
โอ้ให้ก็ได้นี่นั่งมาพี่
ถูก
นี่เด้เป็นเนาะตี้นี่
ตอนนี้กำลังอยู่วัดมาจ่ายขนมเนาะพี่น้องทุกคน
บ่ให้เป็นแถวนะอ้ายเพราะว่าย่านให้ผู้ใหญ่
เออ
ให้ข้ายายเองพ้นมันเอิ้นเขามาเอาเองบ่ยายแน่นั้น
ก็ได้คือโค
ไปไหนแล้วก็เอาไปเอาไปอีนางเอาไปนี่เอาไป
มีการจ่ายขนม
อันนี้เด้อ
ป้าเออ
เอาอีนะกูยายกูยาย
ได้แต่ทูนะเด้อ
นี่นะ
เอานั่งนับเนี่ยนั่งนับเนี่ย
ขอบใจเพิ่นแน่ขอบใจเพิ่นแน่
นั่งดี
อ่ะขอบใจเอาไปอีนางเอาไว้
ขอบใจนี่ที่ลูก งานเลยเนาะ
อีนางเอา ได้หมดทุกคนเด้อ
เอาลูกเอา สั่นมันยังแม่น
มาอ๋อ
มันยังแม่นไปไปเอา
เออจึงแม่นเอา เอาอีนางเอามายางมายางมาเอานับอีก
ย่างเอาลูกย่างเอา
ทูเอาเอาทูเอา
ขอบใจ
ขอบใจเพิ่นนะเด้อ
เอาแม่เบดี้แล้ว
มาพี่
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ออกตีจานี่ส่วน
เพิ่
ขอบใจ
เกินนี่
นอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยู่ประเทศไทยเพิ่น
ขอบใจพ่อใหญ่
ส่วนเกิน
เกินนะ
แล้วช่วยมาได้อันเดียวเอาให้อีกนาทีหันชูโอ้ย
อะล่ะ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีอยู่อเมริกาพุ่นเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่น
เอ้ย โอ้ยจะอีจอยเอ้ยจะอี
ข่อยเพียงแต่เป็นคนกลางสะพานมาเนาะ
ขามาลูกขามา
ขามาย่าขามาย่าขามาน้ำใจมามา
ทูทูทูขอบใจมา ขามาลูกขามาให้ละเท้าใจให้ฝ่ามือ
ได้หมดบ่
ใจที่ดู เออ
พี่ละแม่ใครให้นี่
เออ
อ้าวอ้าว
พี่เจ้าเดี๋ยวจะเข้ากล้องอีกว่าเจ้า
มาจะเข้ามา
โอ้
เออ เอาชนะข้ามไป น้ำ นบเพิ่นนี่ที่ลูกขอบใจเด้อบ่ใช่ที่ ย่างขาวย่างขาวทั้งหน้าย่างขามา
ขอบใจเด้อ
ขามาที่ฉลาขามา
สิได้คู่คนอยู่ดอกบ่ซิ่งกันดอก
นั่งได้ทุกคนได้ทุกคน
ขอบใจละเท้า
ขอบใจนะ
ขอบใจ
เอาตัวบ่บานที่ให้มัน
นี่นะ
ยาตัวนี้ให้มันนี่
ไปเมื่อกินอยู่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
เฮงหวาน
ร่ำรวยร่ำรวย
เอาขอบใจคือกันเอาเฮงเฮง
ก่อนเด้อ
ถึงเลขโคตรโต
สลามาพี่ก่อน
แล้วพาเมื่อ
ข้าวเมื่อเด้อ
เด้อ
ร่ำให้รวย ถูหวยรวยเงิน
พาเมื่ออยู่ขอบใจเพิ่นก่อน
โอ้ยกินไอ้ที่ว่าเว้ยจ่อกินไอ้ที่กู กูไม่ได้กิน
พี่ทาขอบอยู่ในพี่อีกได้ขนมแล้วขอบใจเขาอยู่ในโทรศัพท์คุณ
โอ้ย มาหลังมาเบิด
มามามา
สาบ่ได้ได้ดิ
เด้อลามาพี่เด้อมาพี่เด้อ
สาอะไรน้อย
ขอบใจเด้อค่ะ
บ่ไทยบ่ไทยนี่ บ่ไทยนี่
โอ้ยยายพงแล้วที่ว่าเป็นผู้สาวทั้งหลาย
ผู้สาวโสดแล้วนี่สาวโสดแล้วนี่
โอ้มันมีหูเลยเว้ย
แต่จังว่าที่มีหู
ของดินสาน
เอาลูกใช้ได้บ่ล่ะบ่นี่เด้
น้อยเลยบ่ว่าบ่
ขอบใจเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว
เบิ่งอีมันนี่ใส่หูจีกินแล้วบ่ไอ้น่ะจ้ะ
เอาเอา เอานางเอาอันนี้เอา
ไปเมื่อเอาเมื่อเอาเมื่อขอบใจแล้ว ร่ำรวยร่ำรวยที่มาอีก
นี่
เอาเบิดแล้วบ่แล้วบ่อยู่เงินแน่
เอาพี่กูด
ไปใช้เบิดเหรอ
เอามา ห้องแห้งๆขอบใจเด้อ ผู้ใหญ่ใจดี อยู่ประเทศไทยและต่างประเทศ
อยู่ประเทศไทยและต่างประเทศ
บ๊ายบายโชคดี
ยกมือ
รวยรวยรวย ไปไพ่แหล่อะไรกันแล้วยังเหลือแต่
ยังมายังมาอยู่
มายังมาอยู่
โหนี่ยังได้อยู่อ้าว
มามามา
ขอบใจเด้อ
มาหน่อยเลยไปมาเข้าบ้านนี้
มาเอ้า อยากคนอยากจะคนหาบ้านใดค่ะ
ยังไรบ่ไร
เออมาเอา
เอากูดได้ซะกูดได้
ลูกตู้อันนี้
นี่เด้ลูก
ผู้เดียวลูกผู้ใด
ลูกอีนะลูกไปเนาะ
เออ
หอยเด้เดี๋ยวขอทูเอาเป็นคือกันได้
เบิดอะไรเมื่อแล้วบัดนี้
ยังไผพันได้
ยังอีผู้เด้ยังมาลำลังอีกอยู่
บ่ มาบัดนาเนาะเดือน8มาใหม่ <laughs> จักคนเด็กหน่อยอยู่ในบ้านนี่เนาะยังไผบ่ทันได้
มันเบิด4 50คุณบ่ามันนี้ได้สุขประมาณนั้นลัง
ใช่
บางก่อน30 บาทบ่มันจะ
นี่เด้ครบเบิดแหละ
ยังอีกอยู่ท่านน่ะยังอีกมีทะโนอีกยังผู้นึง
โอ้ยยังผู้หนึงเด็กก็เอาไว้อีเด้
ยังอยู่นี่แหละนะ
อ้าวผู้ดีเกี่ยงเอา
ไปสิกินนะเด้อ
จงใบที่ถ่าเด็กหน่อยมากูด ยังสองคนสามคนบ่ทันได้มาป้าไปเขาผู้ใหญ่ได้แล้วก็ อ้าวได้มาเมาขนมใหม่อีกใส่เสื้อแดงเมื่อกี้นี่ฮะมาเอาแม่ มาเอามามาเอามาเอาตัวใดก็เอานี่มา เอาบ่ เอาแบบนี้บ่ เป็น 6 ถุง เป็น 8 เอา
คนละสองถุง
เป็นสองถุงเหรอ
เลือกเอาเลยหำ
คนไทย เออ คนไทย
คนไทยเนาะ คนไทย
เป็นคนไทยเหรอบ่หัน
เบิดแล้วบ่
อ้าว ได้หมดแล้วเนาะ
เออ สอง
เดี๋ยวข่อยก็สิเมือนะนี่
เออ เอา
สามคน จะเอาบ่ เออ สามคน วันนี้ยังน้อยๆ นี่ก็กินเป็นอยู่บ่เนี่ย
แล้วเว้ย มันติขนมเต็มมืออยู่นี่
เอา กินตัวใด เอาไปเลย เอาตัวใด
เอาตัวนี้พี่ดอก
เออ ตัวเป็นหม้อไอ เออ ผู้นี้เป็น 12 เนาะ ยังคนนี้อีกวะ เดี๋ยวเอาแม่ กินเป็นแล้วเอาเลย ขอบใจคือกัน อ้าว อ้าว มาเหมาหานมา เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ลูกหลานได้กินเบิดกู้คู่กู้คนแล้ว ขี่รถกับบัดมากินแล้วเมือกับเมืออีก
กินเนี่ยได้ไปไปไปมา
ไล่แล้วก็ไปไผไปมัน
ฟ้าวเด้อ ฟ้าวติ
ไปก่อน
เอาคืนคืน เอา
ไปคืนคืนคืน แซ่บบ่อีนาง
แซ่บบ่
อ้าย ตกใจเบิด แซ่บบ่อีนาง แซ่บบ่
แซ่บ วันนี้มีแต่
แซ่บบ่ติ
อร่อยมาก
มีแต่พวกเว้าบ่เป็นนั่งนำมานี่ เด้ เด็กน้อยเต็มเลยนี่ทุกคนเลยนี่ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าให้ฝากเงินมาเนาะทุกคน ที่ว่าฝากเงินมาให้ Ling ช่วยในการสมทบค่าน้ำมันรถน้ำมันรางหั้นแหละ แต่ว่า Ling ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นหลาย บ่อยากใช้หลาย ก็เลยว่าเอาเงินที่เหลือเนาะ มาช่วยในการบริจาคทำบุญช่วยกันแหน่ แล้วก็เคนครูบาแหน่ แล้วก็บริจาคเด็กน้อยหยังแหน่เนาะ ซื้อขนม เพราะว่าเพิ่นอยู่เขตชนบทก็ค่อนข้างเนาะ ทุกคนก็ไล่ส่ำนี้แหละ มาหัวเฮ็ดบุญร่วมกัน ถ้ามีโอกาสหน้า Ling ก็สิมาใหม่เนาะ เพราะว่าอยู่เขตชนบทนี่ ของกินของอยากมันก็ค่อนข้างที่จะมา บางที Ling น่ะซื้ออยู่ฮ้านเพิ่นนี่ 10 ถุงหนึ่ง 45,000 กีบแหละ 10 ถุงยังเกือบ 100 บาทแล้วเนาะ จึงว่า Ling ซื้อมาแต่ฝั่งไทย จึงว่าไคแน่มันถืกแน่นะทุกคน แล้วก็เงินทุกๆ คนแหละ บรรดาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเนาะ Ling ก็เลยมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญแน่ แบบว่าบ่อยากให้เพื่อ Ling อย่างเดียวเนาะ Ling ก็อยากเฮ็ดบุญเพื่อทุกๆ คนเลยเนาะ Ling ดีใจหลาย แบบบ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณในสะกด
ขอบคุณ ขอบใจหลายๆสำหรับผู้ใหญ่ใจดี
เฮ็ดบุญร่วมกัน
เพราะว่ามานี่มันก็ยาก เพราะว่ามันเป็นชนบทเขตเนาะ มันก็ได้ขนมสองถุงก็คือว่าดีใจที่สุดแล้ว ซ้ำอะไรเงินเป็น 10 20 พันพู้นแหละ เด็กน้อยซ้ำนี่ก็ถือว่าดีที่สุด เพราะว่าโอกาสนี้บ่มี บ่มีมาเลยนะ
บ่มี
บ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบ
บ่ค่อยมี
เพราะว่าครั้งแรกของดีที่เฮ็ดแบบนี้
แม่น อยู่วัดบ้าน อยู่บ้านนี่แม่นบ่มีเลย บ่มี
บ่มีผู้ใดมา
บ่มีไผมาบริจาค บ่มีไผมาช่วยเลย เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ อยู่เขตไกลแฮงเนาะทุกคน Ling ก็มาก็ถือว่าเฮ็ดบุญสุดๆ แล้วเนาะทุกคน ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ. ຂອບຄຸນຫຼາຍທີ່ຮັບຊົມ ແລະ ຮັບຟັງເນາະ. ໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດ Subscribe ເພື່ອໃຫ້ Ling ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບອອກມາເນາະ. ບາຍບາຍນະອີນາງ ບາຍບາຍນະຫຳ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ຍົກມືບາຍບາຍລູກ.
ບາຍບາຍ. ບາຍບາຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ບາຍບາຍ.